เอา
เดี๋ยวทำทาบ่เห็น
เดี๋ยวมาทางนี้ก็คือมีตั้งแต่ผู้หญิงผู้หญา ผู้ชายไปทางใดเบิด
มาจังไดมาจังไดเนาะ
ผู้ใดนี่
สวัสดีจ้า
ผู้ใด
ยายไล่จ้า
โอ้ยายไล่คนเดิมนี่บ่
ยายไล่คนเดิม
โอ้
พยาบาลคือเปลี่ยนไปแต่ยายไล่ก็เปลี่ยนไปนะมึง พากันเป็นอีหยังเหรอพากันเป็นหยัง
จากผู้ใดพาเปลี่ยนบุ
จ้า
ก็สิบ่ได้เปลี่ยนไปนำหมู่เจ้าคือกันบ่
โอ้ยคือบ่ล่ะคือบ่ล่ะ
ฮะ คันว่าจังซั่นก็สิบ่ได้เปลี่ยนคือหมู่เจ้ามา เอ้าเสร็จละ
เอา
เอาอันนี้เสี่ยวผู้ใหญ่บ้าน
เสี่ยวก็ต้องเฮ็ดคือกันตัวเนาะ
บ่จะ เดี๋ยวเสี่ยวเดี๋ยวนี้ทำใจอยู่ <laughs> พ่อ
ถ้าแต่เดี๋ยวถ้าแต่งอันแม่บ้านบ่ให้เข้าบ้านดิ
<laughs> เอ้ยสายจวดเอาสายจวดเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดเอาถือกล้องให้จักบาทเนี่ย
แม่บ้านบ่ให้เข้าบ้านดิ บ่แม่นเด็กเฮ็ด
ทักทายทีมงานจักบาทเนี่ย โอเคครับมา โอ้อันนี้ไม่ใช่ไล่
จ้าสวัสดีฮะ
บ้านยังขอไม่ไล่บ้านใด
ยายไล่อุบล
ยายไล่บ้านอุบล
คนของเจียม
โขงเจียม
แม่แล้ว
โอ้ ยายไล่นั่งไห เอา
อ้าว
อันนี้มายังท่านนี่
นางเอกนางเอกไหม
โอ้นางเอกไม่บ่มาได้ใส่นี่
นางเอก
ปลาดอกไม้ไหม
มาสมัครใหม่แม่จ้า
เบิ่งแต่ดอกไม้
มาสมัครใหม่
เบิ่งแต่ดอกไม้ก็กินขาดแล้ว
ก็ดอกไม้นางเอกหมอเอกหมอลำเพลินใหม่แม่จ้า
ปลาดังไหมมาคุ้มครับ
โอ้ยหัวหน้าก็จะพาเฮ็ดอีหยังดอกพี่น้อง
ปาด
จริงๆนะความฝันข่อยสิใส่ไปเซาถอดสุดลาตีมเดี๋ยวมาใส่
<laughs> โอ้ยเบิ่งไปเบิ่งมา
แล้วโดนเทียได้ปลดปล่อย มันเป็นสิ่งที่ฝืนมันสิ่งที่เต็มใจมากๆเลย
เก็บกดบ่
บ่เก็บกดแต่เป็นสิ่งที่แบบ
โอ้แสดงว่าถือใจ
ถูกใจเป็นความฝันมาตั้งแต่เด็ก
โอ
อยากแต่งหญิงสักค้รั้งในชีวิต แต่ว่าเป็นแม่หญิงน่ะเป็นยากยากพี่น้องมันฮ้อนมันเอ้าผมมันยาว เออ บัดได้แท้เป็นแม่หญิงเป็นกระเทยมันยากเนาะ
โอ้
พอใจรักอีเป็นบ่ได้เด้
แสดงว่ามื้อนี้ภูมิใจที่สุดที่ได้เฮ็ด
ภูมิใจแล้วที่ได้เฮ็ดตั้งแต่อยู่สาวน้อยมา7 ปี
7 ปีแล้วอันนี้ก็7 ปีซ้ำแอดมินสมหมายกับหมู่เจ้านี่อันนี้7 ปีกันนี่
ปี
โอ้แสดงพร้อมกัน
ตั้งแต่มาอยู่แต่พร้อมนุ่มโจพุ่นล่ะจนเท่าเดี๋ยวนี้
นี่ อังเปาดาวเลือด
พอก็เคยได้แต่งหญิงเนี่ยล่ะ
เอาจวดต่อไป
ครับ
ปาดสวยว่าแม่นผู้หญิงอาย เจ้าล่ะเอา เข็มกมลชัย เอาบ่แต่งคือเขาบ่
ก็ มันสิได้ขึ้น
ฮะ
มันสิได้ขึ้นอันเล่นอันหนึ่งก่อนอยู่ครับ
โอ้มันสิหลายอย่างติ
แม่น
แสดงว่ามีหลายฉากหลายซีนหลายบทบาท
ครับ ครับผม
โอ้แสดงว่าได้สุอย่าง ลูกน้องเจ้าน้องชายเจ้าคือได้สู่อันสู่อย่างเถอะ
แน่นอนวะ
ขึ้นซะก่อนจั่งสิได้ลงมาแต่งใหม่ครับสิทันหมู่บ่บุนี่
เอ อ ปวดโพบักอือบักโม่
ครับมันได้เตรียมมาแต่ชุดเด้ครับ
เออ
อุปกรณ์มาบ่ครบมาแต่ชุด
อันผู้ใหญ่บ้านนะ
แม่นบ่
แม่น
ผู้ใหญ่บ้านนำหาหยังก็
นำหาสุดเดี๋ยวนี้แต่งหน้าไว้แล้วอย่างดีแต่ว่าสุดบ่มีใส่
บ่ อ๋อ
ก็เลย สิมาหาเข็มกมลชัยล่ะเพราะว่าเบิ่งแล้ว แต่คงสิน้ำหนักเข็มกมลชัยนี่ เออจอยเล่ากับซีรีส์ให้ก็ละ โอ้ย
สีแดง
นี่บ่
ลองเอาหาเบิ่งหัว
สีแดงอุ้ยหุยเห็นบ่
เบิ่งหัวม่อนน้ำอันทีมน้องๆแดนเซอร์
นี่ครับ สุดพยาบาลได้แล้วครับนี่ผู้จัดสุดให้ เข็มกมลชัย
มันเฝ้ายกขึ้นรถมาบ่เบิด
เอ้า ขามันสิครบบ่ล่ะ
อันใดก่อน
ขาครบบ่นี่
ขาครบ
ยกขึ้นมาเบิด
ขาครบอยู่
ขา โอ้
สุดๆมาครบอยู่แต่ว่าหาหัวม่อนน้ำเด็กหน่อย
เจ้ โอ้ถือว่าใส่แล้วโอเคบ่นี่
โอเคครับโอเคครับผม
ครับ บ่มีเห็ดตัว
บ่มี
เอาว่าดีนะ
แต่อย่างดีคนดูแลดูแลอย่างดีครับผม
เอาขอบคุณน้องเข็มกมลชัยโอ้ย โอเคนี่โอ้นี่พยาบาลที่ไปแปลงร่างแล้วครับนี่ สุดเพราะว่าเพิ่นเตรียมไว้ให้แต่หลายมือแล้วล่ะบอกเพิ่น นะครับเพราะว่าพยาบาลตัดบ่ทัน <laughs> ตัดบ่ทัน <laughs> พระเอกน้อยก็จังซี่ล่ะสมัครไหม เอาได้แล้วสุดเดี๋ยวว่างไว้จะเข้ากันเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ยเอาจักบาทให้เก็บมาจัดให้แป๊บเดียวเด้อ
ครับผมครับ
เดี๋ยวสิย่างเข้าไปชมบรรยากาศทางคุณ เบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้ เบิ่งพวงมาลัย สวีเดนระน้อยระน้อย USA ไมมอม อาดพวงมาลัย ของไผนี่เอ้า แม่นเบิดติน่ะ
ของละน้อย
ผู้เดียวอ่ะเบิดเนี่ย
อันนี้ก็ละน้อย
โอ้
บ้านฮักละน้อย
บ้านฮักละน้อย ของเจ้าของเนี่ยบัดนี้
อันเมียนเดียว เออพี่
แม่นบ่ มันมวยซุ่มบ่เนาะ มวยซุ่มบ่เนาะ เอามาเฮามาทางนี้บัดนี้กลับมาทางนี้ มาหาทางพ่อพญาอาทิตย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นสากได้เจ้าขึ้นแล้วบ่
ยัง กำลัง
ฮะ
หลังพระเอกวัด
โอ้หลังพระเอกวัด
แล้วก็เต้ล่าอวิสนา
โอ้ขึ้นเตยล่า โอ้พ่อพญาอาทิตย์ พาละพล อันนี้บ่ พวงมาลัยเจ้าบ่เนี่ย
ของพระเอกการใช้เขาจะเด็ด ของไม่ยากของมี
พี่รัตนาเยอรมนี โอ้ สวยเนาะ โอ้สะอ่อนพวงมาลัยเพิ่นเว้ยแต่ละคนพูดเบิ่ง แม่ดองเพื่อนแม่บุภามัน อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง โอ้ เอาขอบคุณแทนทีมงานเด้อกำลังใจพุ่นทางพุ่นลืมเบิ่งทางพุ่น โอ้ กำลังใจทุกๆกำลังใจแทนทีมงานนี่ครับมาไล่นำใจที่มอบให้สมาชิกทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจเป็นการสนับสนุนให้กับศิลปินได้มีกำลังสู่ต่อนะครับ โอ้
อื้อหือ
เบิ่งซื้อเบิ่งซื้อ
ยังล่ะ
แม่นเบิดบ่เนี่ย โอ้ซื้อเด่นก็มี เพียบเลยเว้ย ผู้หญิงมะลิเอา โอ้ โหดแล้วโหดแล้ว บรรยากาศตอนนี้ครับ ทางคนนั่งเอกวิวกำลัง เขา เรียก
เราตัว
โตที่ กำลังเอา
เศร้าไหนเลยค่ะ เศร้าถอนหนูมามีมาไล่น้ำมัว
บ่ยากตัว เฮาย่างไปเปลี่ยนชื่อก็ได้ เขียนจากแอนกับเขียนจากฮอนก็เป็นวิวก็ได้ตัวเนาะ <laughs> เอาว่ากันไป เอามา เอา แล้วเราชุดเอาเกมกับมันใช่ นี่เนาะเดี๋ยวจะหน่อยนึกสิได้มาแต่งตัวพี่เฮา
แต่งนี่ก็ได้
มาอยู่ข้างเข็มบ่เหรอ มัดแต่หัวม่อนไว้บ่เหรอ
เออมันแต่งนี่ก็ได้
เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นชุดแล้วเดี๋ยวสิไปเอาหัวม่อนมัน
มันเขามีเข็มขัดเอามาแล้ว
เข็มขัด
แม่นหัวมอนขาดหัวมอนก็เข็มขัด
เข็มขัดเดี๋ยว
น้ำเขาล่ะครับเขามี
ตัวนี้วะ
โอเคเอาเจอกันครับเดี๋ยวพอกัน
หัวมอน แต่เขามาหัว
ในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับมาตามมาครับ
เขาไปมัดหัวมอนมาเลยก็ได้ครับจะมาใส่อยู่ที่หรือสิไปเขาแต่งให้เลยก็ได้
โอ้
เขาติดแต่นัดกลัว หรือสิไปแต่ง
เอา
หรือสิไปแต่งน้ำเขาเลยก็ได้
เดี๋ยวเอาสิเดี๋ยวสิไปเอาหัวม่อนมาพี่ละมันมองพี่มันสะดวกดี อ่ะ จักแป๊บนึงแป๊บนึง สำหรับบรรยากาศนะครับตามไปเบิ่งไปชม มาพอกันลูกพี่กับลูกน้อง เอ้า วันนี้คือเปลี่ยนไป
<laughs> ไปเหี่ยวมา
โอ้ยไปเหี่ยวเบิ่งสุดไปเหี่ยวเดี๋ยวเบิ่งสุดไปเหี่ยวไหมเอ้า
จังหน่อยสิไปจัดการลูกไผ่อยู่
เป็นหยังลูกไผ่
โอ้ยหน่อยมันหน่อยใจแม่ยาจะไปจัดการมัน
โอ้
ถ้าไปเบิ่งเทิงเวทีเอา
โห ว่าจังซั่นบ่
เออ
โอ
ถ้าไปเบิ่งเทิงเวทีไปจัดการมันอยู่
้ โอ้เอา โอ้แม่ใหญ่ไล่ แม่ใหญ่ไล่เมืองอุบล มัน กำลังจวด <laughs> เอา ว่ากันครับ บนเวทีตอนนี้ครับน้องแอนอรดีนะครับกำลังจวดจัดฟอดบึ้มให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับ คือเบื้องหลังครับ